โรงพยาบาลสุรินทร์เป็นโรงพยาบาลศูนย์ระดับ A เป็นศูนย์กลางความเชี่ยวชาญระดับสูง 5 สาขา ได้แก่ สาขามะเร็ง สาขาหัวใจ สาขาอุบัติเหตุ สาขาทารกแรกเกิด และสาขาบริจาคอวัยวะ โดยเฉพาะการพัฒนาระบบบริการด้านสาขามะเร็ง โรงพยาบาลสุรินทร์มีความมุ่งมั่นพัฒนาการดูแลรักษาผู้ป่วยมะเร็ง โดยมีการพัฒนาศูนย์มะเร็งตั้งแต่ปีพ.ศ. 2549 จนถึงปัจจุบัน ศูนย์มะเร็งโรงพยาบาลสุรินทร์มีความพร้อมในการดูแลรักษาผู้ป่วยทั้งด้านการผ่าตัด ฉายแสง การรักษาด้วยสารกัมมันตรังสี เภสัชรังสี ยาเคมีบำบัด และการดูแลรักษาประคับประคองในผู้ป่วยระยะสุดท้าย ให้บริการแก่ประชาชนเฉพาะทางด้านมะเร็งที่ตึกผู้ป่วยมะเร็งอาคาร 16 เพิ่มศักยภาพโดยได้รับสนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติมสำหรับจัดซื้อเครื่อง Linac และ CT Simulator ที่ทันสมัย ผลงานทางวิชาการ ศูนย์มะเร็งโรงพยาบาลสุรินทร์โดยความร่วมมือกับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ศึกษาวิจัยโครงการ การศึกษาเชิงทดลองแบบมีกลุ่มควบคุม โดยสุ่มเปรียบเทียบผลของการรักษาด้วยเคมีบำบัดเสริมการรักษาด้วยการผ่าตัด ด้วยยาเจมไซตาบินร่วมกับซิสพลาติน ในผู้ป่วยโรคมะเร็งท่อน้ำดี การวิจัยเรื่อง Genomics Thailand ซึ่งเป็นโครงการวิจัยที่ทำร่วมกับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เพื่อทำการถอดรหัสพันธุกรรมของผู้ป่วยไทยที่สำคัญ 5 กลุ่ม ให้สามารถใช้ข้อมูลในการวินิจฉัยโรคด้วยการแพทย์จีโนมิกส์ ผลงานการดูแลรักษาผู้ป่วยมะเร็ง โดยมีสถิติผู้ป่วยมะเร็งในจังหวัดสุรินทร์เฉลี่ยปีละประมาณ 7,500 คน เป็นผู้ป่วยมะเร็งรายใหม่เพิ่มขึ้นประมาณปีละ 2,300 ราย และสามารถลดการส่งต่อผู้ป่วยไปรักษาที่อื่น โดยมีอัตราการส่งต่อผู้ป่วยไปรักษาลดลงทุกปี จากการศึกษาวิจัยโครงการเจสสิก้า พบมีผู้ป่วยเข้าร่วมโครงการได้1ราย ได้รับการผ่าตัดมะเร็งท่อน้ำดี และรับยาเคมีบำบัดตามงานวิจัยครบแล้ว โครงการวิจัยเรื่อง Genomics Thailand โดยมีประชาชนในจังหวัดสุรินทร์ได้เข้าร่วมโครงการนี้แล้ว 153 ราย พบคนสุรินทร์มียีนที่เกี่ยวข้องกับการเกิดโรคมะเร็งทั้งสิ้น 39 ราย การคัดกรองมะเร็งเต้านม และมะเร็งปากมดลูก ศูนย์มะเร็งโรงพยาบาลสุรินทร์เป็นโรงพยาบาลนำร่องในการตรวจคัดกรอง HPV DNA Test การคัดกรองมะเร็งตับและทางเดินน้ำดี โดยร่วมมือกับมหาวิทยาลัยขอนแก่น CASCAP พบการดำเนินการเป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ คือปีละ 2,000 ราย ด้านการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย ผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย จะได้รับการติดตามประสานงานจากทีมแพทย์พยาบาลเฉพาะทางด้านการดูแลผู้ป่วยระยะประคับประคอง ให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลในวาระสุดท้ายของชีวิต ด้านการพัฒนาบริการ ได้มีการพัฒนาระบบคิวการบริการให้มีความทันสมัย โดยบริหารคิวอัตโนมัติในระบบดิจิตัล และจัดบริการแบบ One Stop Service รวมไปถึงการพัฒนาระบบบริการด้านมะเร็ง ให้เข้ากับสถานการณ์การระบาดของโควิด-19 พัฒนาระบบบริการด้านการส่งต่อข้อมูลทางกลุ่มไลน์นัดหมายผู้ป่วยมะเร็งจากจังหวัดข้างเคียง พัฒนาการให้บริการผู้ป่วยมะเร็งตามนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่ โดยไม่ต้องมีใบส่งตัว กิจกรรมที่ประชาชนมีส่วนร่วม โครงการจิตอาสาหาบ้านพักให้ผู้ป่วยมะเร็ง กิจกรรมทีมมิตรภาพบำบัด เป็นจิตอาสาทีมใส่ใจใจใส มีกิจกรรมติดตามเยี่ยมให้กำลังใจผู้ป่วยระยะสุดท้าย นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมรณรงค์วันมะเร็งโลก การให้ความรู้ประชาชนผู้ป่วยมะเร็งในการดูแลตนเอง รวมไปถึงการจัดกิจกรรมวันปีใหม่ โรงพยาบาลสุรินทร์มุ่งมั่นพัฒนาระบบบริการด้านการรักษาโรคมะเร็งให้ได้มาตรฐาน เพื่อประโยชน์แก่ประชาชนในถิ่นทุรกันดารให้สามารถเข้าถึงบริการที่มีคุณภาพ สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย ไร้รอยต่อ เพื่อประชาชนสุขภาพดีทั่วหน้า มุ่งสู่ความเป็นโรงพยาบาลศูนย์ชั้นนำ สู่เป้าหมาย ประชาชนสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข ระบบสุขภาพยั่งยืน